ครับสวัสดีครับพี่น้องนะครับ ตอนนี้เฮาอยู่ที่ Skywalk นะครับอันนี้เป็นทางเขา อันนี้เป็นรถที่รับส่งนะครับ ค่าขึ้นค่าลงนี่ ยี่สิบบาท ตอนนี้ทางกำลัง ประเวทกำลังสภาเข้าไปเบิ่ง สกายวอล์กนะครับพี่น้องหลายหลายเขาคิวกัน โอเค
เดินไปเลยครับเดินไปเลย ขัดข้างหน้าเลยครับไม่ต้องรอเดินมาเลยครับเดินมาเลย
อันนี้พี่น้อง ฟังทางนั้นเนี่ยพี่น้องฟังนั้นพี่น้องกำลัง กำลังลง ฟังทางนี้ขึ้นนะพี่น้อง คนหลายขนาด ลูกพี่ก็ นางน้ำแม่พลอย ยันหลงพี่น้อง อืม อันนี้บรรยากาศทางเขา จุดมอง ถ่ายรูปนะครับย่าง วันหยุดพาเด็กๆมาเที่ยวเนาะพี่น้อง เบิ่ง อันนั้นข้างหน้าเป็นสกายวอล์กเนาะ ส่วนตรงนี้ เป็นพระใหญ่
การใส่รองเท้านะคะปลายตะเข็บเย็บจะอยู่ด้านปลายเท้าของเรานะคะ มันถึงจะใส่ง่าย
เอานะว่าจะย่างไปย่างไปเอารองเท้าก่อน
เนาะเกิดมาแล้วบ่ เอาไปเอารองเท้า ใส่เอารองเท้าใส่เอมี่ ไม่ใส่ ไป ไปไปบัดเที่ยวไปเอารองเท้า ได้ต่อเอา รองเท้า อืม อืม
มามาเป็นผิว
โอ้ มาส่งตัวแทนไปเอา
พวกตาลไปไหนอ่ะ ตาต้องเอาไปนี่ด้วยอ่ะ
รับบัตรคิวแล้วกัน
ฮะ ไหว้ดิ เอา นี่ไงปู
สี่
อันนี้ให้โน้ต อ๋อ ยังละลายเหรอ
ได้แล้วปะ <laughs> ได้ได้ยังเนี่ยได้ข้าว ไป ไป เขาเคี้ยวไปเด หลังจากรับ รองเท้าใส่ใส่เอมี่ได้แล้วปะ ได้แล้วอ๋อครบแล้วปะ ย่างไอ้ซื้อเนี่ยเอาไปย่างไอ้ซื้อน่ะ ย่างอ้อมมันน่ะ
รองเท้าของเรานะคะ รองเท้าของเรานะคะ
ใส่ละ
ถอดนะคะ
สวมเลยไม่ต้องใส่
ไปสวมด้านนู้นนะคะ ไปรอเรียกคิวแล้วค่อยสวมรองเท้านะคะ
นะพี่ไม่ใช่นี่นี่รอเรียกคิวทางนี้
ต่อไปครับหมายเลขสองครับบัตรสีเขียวนะครับ หมายเลขสองบัตรสีเขียวนะครับ
ของเขาได้หมายเลขยัง เออ
หมายเลขสองบัตรสีเขียวเอาบัตรคิวไปแสดงบัตรคิวที่หน้าทางเข้านะครับ หมายเลขสองบัตรสีเขียวนะครับ
นะ แจ็คเกอร์ เอาลูกพี่ใส่ด้วย อันนี้ นั่งลง
อันนั้น
ใส่ อันนี้เป็นว่าต้องถอดรองเท้าเขาบอกนะ สวมใส่เลย ใส่ <laughs> ซุบเข้าไปเลย ซุบค่าย จัดดีๆเออ
ดูบัตรคิวด้วยครับได้หมายเลขสองบัตรสีเขียวแล้วเดินเข้าได้เลยนะครับ อาหารน้ำดื่มนะครับเอาไว้ข้างนอกนะครับถ้ามี
เนาะใส่อีก
รองเท้าที่ได้มานะครับ สวมทับรองเท้าของท่านเลยนะครับ สวมหุ้มนั่นละ สังเกตด้านหน้าจะมีรอยเย็บรอยตะเข็บอยู่ด้านหน้านะครับรองเท้าที่ได้มานะครับ ได้ด้านหน้าแล้วข้างซ้ายข้างขวาไม่ต้องเรียกนะครับสวมทับเข้าได้เลย
เอา
สำหรับมีต้นหมักเบงก็ไหว้พระก่อนนะครับ
ใส่ จับกล้องให้บ่าวเพ็ชร
ไหว้พระแล้วก็รอนะครับรอเจ้าหน้าที่เราเรียกอีกครั้งหนึ่งว่า
ตะเข็บไปทางไหนก่อน
หมายเลขอะไรก็เดินออกไปลุกออกไปนะครับ
ไหนล่ะตะเข็บมันตรงไหน บ่ให้มันมึนเฮ็ดจังไหนใส่ นะ ได้ละ เป็นรองเท้าจัมโบ้พี่น้อง ใส่กันไว้บ่ให้มันลื่นย่ำขึ้นสกายวอล์ก ในช่วงนี้เขาก็รอก่อนเนาะ เอาบอกพี่น้องดู ถ้าจังไหน
หืม
จะไปจังไหนเปิดแมสออกได้ไหมล่ะ
หืม
เปิดแมสออก
ยัง
บอกพี่น้องว่าเขากำลังรอเขากำลังขึ้นสกายวอล์ก
อืม
รอคิวอยู่
รอคิว
อ่า
เธออย่ามือไปรูปดิ
สกปรกอย่าเอามือไปลูก เดี๋ยวให้รอก่อนเนาะรอให้ ให้เขาเอื้อนซื้อก่อนแล้วเขาค่อย พาพี่น้องไปเบิ่งเนาะ
สามนะครับบัตร
ครับ
สีเขียวนะครับ
กำลังไปแล้วที่นี่พี่น้อง บ่าวเพ็ชรกับลูกพี่กำลังสิพาพี่น้อง เข้าสู่ Skywalk
สวมทับรองเท้าของท่านเลยนะครับอาหารน้ำดื่มนะครับถ้ามีนะครับเอาไว้ข้างนอกก่อนนะครับ
เชียงคาน ไป
หมายเลขสามบัตรสีเขียวนะครับ อาหารน้ำดื่มเครื่องดื่มต่างๆนะครับเอาไว้ข้างนอกก่อนนะครับ
พี่น้องข้างล่างเป็นแม่น้ำโขงเลยพี่น้องนะ
ท่านไหนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งก่อนนะครับออกมาก็มารับเอาไปด้วยนะครับจะได้ไม่เป็นภาระของคนอื่นนะครับ
น้ำโขง ครับ ไปละ
หมายเลขสามบัตรสีเขียว
อันนี้เป็นน้ำโขงเลยนะลูกพี่
หยัง
นี่จะเดินติดกันมากนะ
อันนั้นเป็นน้ำโขงเลยนะลูกพี่ อันนั้นทางแว
ใช่
อันนี้ยังน้ำยังไม่น้ำ
แม่น้ำห้วย
น้ำห้วยไหลมาบรรจบน้ำโขง
ฮัลโหล
อ่า
เออ
นี่แม่
อ่ายางน้ำหนะ
เอาไปจะปีเหรอ ไปมองดีๆได้
จับว่างกันก่อนลบเก็บไว้ก่อน
ต้นไม้
สวมทับเลยครับรองเท้าที่ได้มาไม่ต้องถอดรองเท้าของท่านนะครับ
ร้องนะ
สังเกตดูด้านหน้าจะมีรอย
เสียวบ่อยแม่
ฮะ
ตะเข็บมีรอยเย็บต่อกันอยู่นะครับ
ก็เสียว
จากนั้นข้างซ้ายข้างขวากันอยู่นะครับของท่านก็ไปเลย
คนหลายครับ <laughs> หายใจยากบ่เนี่ย
แม่มี่
ลูกพี่ พี่จังเอาปาก
หายใจยากว่าแม่เสียวเลย บอกท่านผู้ชมนะ เสียว
ผู้ใดอยากความสูงก็นั่งลงโลด
ไป ยังไงจนไปเรื่อยๆ
อ่ะไปข้างหน้าไป
เดินไป
อ่าเข้าไปเลยครับย่างเข้าไปย่างเข้าไปด้านในเลยครับ
ฟังนั่นเป็นพี่น้อง เป็นแม่น้ำโขง
เข้าไปด้านในเลย ยังไม่เสียวครับยังไม่เสียว บนตะเกียงยังงอกแงกงอกแงกอยู่ เข้าไปแล้วกระจายกันทุกจุดเด้อไม่รวมกลุ่มกัน อย่าให้เกิน หนึ่งตารางเมตรรับน้ำหนักได้ห้าร้อยกิโลนะครับอย่าให้เกิน อย่าให้เกินเข้าไปเข้าไปเข้าไปย่างเข้าไปอีหลาเอ้ยย่างเข้าไปอย่าไปย่าน ไปไปเข้าไป
ตอนนี้
ถ้ากลัวจริงๆก็สาวลาวเข้าไปได้ทั้งสองฝั่งเด้อ
เดี๋ยวที่ ตอนนี้เขา
ฝั่งซ้ายฝั่งขวา
กำลังที่เป็นหมองกระจก มาลูกพี่ไป
สาวลาวเข้าไป
ย่าง ย่างเลย
ไปรถใหญ่เอ้ยอย่าไปยัดคนหลายปะหลาย
จบ ข้างล่างเป็น
อย่าถอยอย่าถอยสู้
เป็นกระจกด้วยพี่น้อง
สู้สู้ ไหนๆก็มาแล้ว
ปึ๊บ
มันบ่เป็นอย่างหรอกมันก็ยังบ่เป็นอย่าง
ได้ลูกพี่ หนาหนา เล่นเลยคน
คิดว่าเขาย่างอยู่บนไอ้
ลูกพี่บริจาค
ทางธรรมดาย่างไป แม่ยายเรายังย่างไปได้นะ โอ้ยนะครับย่างเข้าไปเลย ถ้าเขาบ่ย่างเข้าไปข้างหลังก็ บ่ได้ย่างนะครับ
ไป ไป ย่าง ไปลูกพี่ย่าง พี่น้องข้างล่างเป็น ตรงเพื่อนมันเป็นกระจกมันจะมองเห็นข้างล่างอย่างชัดเจนเลย นะครับ แต่ว่าหาก ไป นะ เอาย่างไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นแม่น้ำโขงพี่น้อง พี่น้องกันหลายหลายครับ อันนี้แม่น้ำโขงได้ลูกพี่เนี่ย ฟังข้างนั้นเป็นฟังประเทศลาว
เป็นลาว
ลูกพี่ฮู้ว่าฟังข้างนั้นเป็นประเทศลาวนะ ฮู้อยู่เนาะ ไปเดิน
ไป
ไป
ไปเดินไปเรื่อยๆถ้าไม่เดินมันก็ไม่มีคนจะข้างหลังมันจะไปได้เหรอ
เดินไปเรื่อยๆ
เดินไปเรื่อยๆ
ยังบรรยากาศข้างล่างพี่น้อง อันนี้มันเป็น กระจก พูด ฟังข้างนั้นพุ่นเป็นฟังประเทศลาวนะพี่น้อง น้ำโขงบรรยากาศ พี่น้องกันหลายหลาย
เดี๋ยวนิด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  ไปได้ อย่าไปมองว่า จะไปอย่างนั้นไปไม่ได้ย่านเจียว อย่าไปมองข้างล่าง
ไกล
เรียน ให้มองให
<laughs> อันนี้ใกล้ที่สุดแล้วพี่น้อง ฟังท่านหนึ่ง ทางนั้นเป็นพระใหญ่พี่น้องเอ้ย เป็นสถานที่ท่องเที่ยวท่องที่แห่งหนึ่งของจังหวัดเลยนะครับ Skywalk Chiang Khan อันนี้แหละใกล้สุดแล้ว
เอาให้เห็นข้างล่างนะ เห็น
บรรยากาศครับพี่น้อง ฮ้อน พี่น้องอยากมาเที่ยวกันมาเลยครับตอนนี้ กำลังสิ
เอาเดินเข้ามาตั้งที่นะครับเด้อที่ทางเข้าอยู่ที่ด้วยครับนั่นทางออกครับ
กลับแล้ว นั่นฟังเท่านั้น
อย่าเดินสวนกันนะครับอย่าเดินสวนกัน
ฮะ
เดินเข้ามาเลยครับเดินเข้ามาเลยเดินเข้ามาเลยนะครับ
สวมหุ้มรองเท้าของท่านสำหรับรองเท้านะคะกันเปื้อนรอย
เดินเข้ามาเลยครับเดินเข้ามาเลย
กันกระจกได้รับความเสียหาย เรานะคะแนะนำให้ไปสวมใส่บริเวณที่ประตูซ้ายนะคะจุดทางเข้าด้วย
โอ้ย
นะคะสำหรับรองเท้า
มองไปข้างหน้ามอง
หากข้อสังเกตนะคะวิธีการสวมใส่รองเท้า
นี่ก็ทางออกอีกฝั่งหนึ่งเด้อพี่น้อง
ไปเรื่อย
นะครับ
นะคะสังเกตได้นะคะรอยตะเข็บเย็บอยู่ที่ปลายเท้าค่ะ
ก็ คนหลายท่านมากะยะ ท่านผู้ใดอยากมาสัมผัสบรรยากาศดีๆก็ให้มาวันปกติ
ถ้าใส่กลับด้านนะคะหรือว่าผิด อาจจะทำให้ท่านนะคะใส่ลำบากนะคะใส่ลำบากแล้วก็เดินไม่สะดวกนั่นเองค่ะสำหรับวิธีการสวมใส่รองเท้า
ดังนั้นวันหยุดนี่โอ้คนหลายครับ นะพี่น้อง อันนี้เป็นพระใหญ่ นะครับมาไหว้สักการะได้
กันเปื้อนนะคะกันรอย
นะครับ
กันกระจกได้รับความเสียหายนั่นเองค่ะ
นี่ทางออกเฮาสิ ถอดถุงเท้าขึ้น
ค่ะแล้วก็ประวัติทางด้านสกายวอล์กนะคะสร้างนะคะเมื่อวันที่ สิบสี่ นะคะมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยนะคะได้งบประมาณนะคะจากกลุ่มภาคอีสานตอนบนนะคะร่วมกันสร้าง งบประมาณสร้างนะคะ ยี่สิบแปด ล้านค่ะ ความยาวของสกายวอล์กนะรวมนะคะ หนึ่งร้อย เมตร ความกว้างนะคะ สอง เมตร ความสูงนะคะจากระดับน้ำนะคะ แปดสิบ เมตร เทียบกับตึก สามสิบ ชั้นนั่นเองนะคะสำหรับความสูง
เออเราพี่ไข่มุกนะ
กระจกนิรภัยค่ะหนึ่งตารางแผ่นนะคะรับน้ำหนักได้ห้าร้อยกิโลกรัมค่ะ นักท่องเที่ยวให้อยู่ด้านหน้านะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเราไม่ควรจะรวมตัวกันนะคะอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะคะก็ต้องช่วยกระจายกระจายนะคะเพื่อถ่ายน้ำหนักนั่นเองนะคะสำหรับนักท่องเที่ยวที่อยู่ด้านหน้า
เดี๋ยว ลูกพี่กับแม่พลอย ไหว้พระกัน
กระจกนะคะหนึ่งตารางแผ่นนะคะรับน้ำหนักได้ห้าร้อยกิโลกรัม สำหรับเหล็กนะคะจะเป็นเหล็กโปร่งนะคะโครงสร้างจะเป็นเหล็กโปร่ง ทำให้นะคะมีความยืดหยุ่นรองรับการสั่นสะเทือนนะคะของแผ่นดินไหวนั่นเอง หากท่านนะคะสัมผัสด้านหน้าจะมีอาการนะคะแกว่งแกว่งไหวๆอาการสั่นด้านหน้านั้นนะคะนั่นก็คือนะคะโครงสร้างของวิศวกรในด้านการสร้างสกายวอล์กนั่นเองค่ะเมื่อท่านนะคะได้รับราคาอาการสั่นสั่นสะเทือนที่อยู่ด้านหน้าก็ไม่ต้องตกใจนะคะสำหรับท่านที่อยู่ด้านหน้าสกายวอล์ก ค่ะหากท่านใดนะคะที่มีอาการนะคะเวียนหัว หน้ามืดนะคะก็แจ้งนะเจ้าหน้าที่ของเราได้เช่นเดียวกันค่ะทางจุดทางเข้านะคะก็จะมียาปฐมพยาบาลให้กับท่านเบื้องต้นนั่นเองค่ะสำหรับนักท่องเที่ยว ท่านใดนะคะที่มีอาการเวียนหัวหน้ามืดตาลาย ค่ะสำหรับอาหารและน้ำดื่มนะคะห้ามนำเข้าสกายวอล์กโดยเด็ดขาดหากท่านถือขึ้นมาติดไม้ติดมือขึ้นมาแล้วฝากไว้กับเจ้าหน้าที่ของเราด้านนอกได้เช่นเดียวกันค่ะสำหรับอาหารและน้ำดื่มที่นำขึ้นมาแล้ว
นี่เป็นบรรยากาศในการ เที่ยววันที่สองของลูกพี่
ค่ะด้านบริการห้องน้ำนะคะเดินตรงไปที่อาคารนะคะแล้วก็เลี้ยวซ้ายลงไปข้างล่าง
อยู่ที่ สกายวอล์ก
ค่ะสำหรับห้องน้ำบริการบนภูผาใหญ่นี้นะคะอาจจะยังมีน้อยไปสักนิดนึงท่านต้องรอคิวหากท่านนะคะมีความจำเป็นจริงๆถึงใช้บริการห้องน้ำนะคะบนภูผาใหญ่
อำเภอเชียงคานจังหวัดเลย เมื่อคืนนี้ไปถนนคนเดิน เมื่อนี้ก็ มา สกายวอล์กเชียงคานครับ
เนื่องจากนะคะในอยู่ในระยะเวลาในการในการขยายและก็สร้างเพิ่มนั่นเองค่ะ
บรรยากาศ
ขอแนะนำนะคะท่านนักท่องเที่ยวนะคะใช้บริการห้องน้ำอยู่ด้านล่างเพื่อความสะดวกและก็รวดเร็วนั่นเองค่ะสำหรับด้านบริการห้องน้ำบนภูผาใหญ่ คุณพ่อเดินตรงไปที่อาคารนะคะเลี้ยวซ้ายค่ะห้องน้ำจะอยู่ชั้นล่าง
ไป
ค่ะสำหรับด้านซ้ายมือนะคะสำหรับด้านซ้ายมือนะคะมีแม่น้ำเหืองกั้น
ตอนนี้ก็ เสร็จแล้ว
ระหว่างพรมแดนไทยกับสปปลาว
นะครับ เมื่อยละกำลังสิ
แต่ฝั่งซ้ายมือนะคะก็จะเป็นลาวนะคะ
อ่า ลง นะครับ
เมืองแก่นท้าวค่ะเมืองแก่นท้าวแขวงชัยบุรีนั่นเองค่ะสำหรับลาวฝั่งซ้าย
ลงไป ข้างล่างคือเก่า
ส่วนฝั่งขวามือนะคะก็จะเป็นแม่น้ำโขงกั้นระหว่างพรมแดนไทยกับลาวเช่นเดียวกันค่ะ
เงี้ยไหน ย่านจะบ่อีพี่นะ บ่ย่าน
ฝั่งขวามือนะคะคือเป็นลาวนะคะเมืองสารคาม แขวงเวียงจันทน์นะคะ
ลูกพี่ได้ย่านบ่
สารคาม
บ่ย่านเลยเนาะลูกพี่เนาะ
ภูเขาที่ท่านเห็นอยู่ด้านหน้าหรือว่าจะเป็นหมู่บ้านเล็กๆที่ท่านเห็นอยู่ด้านหน้านั้นก็คือ
เขาเฮ็ดมันคงแล้ว บ่ได้แต่ย่านดอกช่วงปีสองปีมานี่นะ
หมู่บ้านของสปปลาวนั่นเองค่ะ
สองสามปีนะ
ท่านจะได้เห็นนะคะแม่น้ำสองสี
ขั้นโดนไปค่อยย่าน
แม่น้ำสองส นะคะไหลมาบรรจบกันที่ Skywalk Chiang Khan แห่งนี้แล้ว
อันใดครับ เสื่อมแล้วต้อง
ภาคเหนือแม่น้ำสองสีแม่น้ำสองสาย
บูรณะตลอดละ
ชนสตรีสองแสงชนสตรีสองนคร ก็เรียกว่าเบ่งน้ำโขงของไทยอีกด้วย เนื่องจากนะคะน้ำโขง
หลังจากนี้นะครับ บ่าวเพ็ชรกับ
สายของประเทศไทยนะคะถูกอิทธิพล
นะครับ พี่น้องนะครับลุงป้าหน้าอาเอมี่
น้ำโขงของไทยอีสาน
นะครับเฮมกกระซิลงไปข้างล่างนะครับ
น้ำโขง
เนาะ
ของไทยอีสานสกายวอล์กทีมงานสกายวอล์กที่เชียงคานเลยทีเดียวนะคะสำหรับ
สำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวเพ็ชรก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมนะครับกดแชร์กดไลค์กดซับสไครบ์
นะคะแหล่งท่องเที่ยวนะคะ ทับ
ให้บ่าวเพ็ชรด้วยนะครับ
ของอำเภอนะคะจังหวัดอำเภอเชียงคานแห่งนี้
คลิปนี้สวัสดีครับ
เราหวังว่าจะได้รับชมนะคะประทับใจนะคะจากนักท่องเที่ยว